สวัสดีค่ะสวัสดีครับ FC นะคะเจ้าหน้าที่จากไหนคะพี่ บอกได้ไหมคะ
คิดถึง
ยูทูบเบอร์ด้วยค่ะนะคะ
มันหมุนคว้างๆอะไรนี้
สอบถามได้ไหมคะเจ้าหน้าที่มาจากไหน
ไม่ได้
ได้ไม่ได้ดูเสื้อเอานะคะ FC นะดูเอานะคะดูเอานะคะ
ภาคสี่ภาคห้าวันนี้
ภาคสี่นะคะเจ้าหน้าที่ภาคสี่นะคะ
เน็ตรุดแล้วเนี้ยก็ไม่ได้ฮอตเน็ตมาทางหลังนะโอ๊ยมันมีแห้งแท้เนาะ
นะคะ ไปนะคะ เราก็นะคะ
ไม่แรงเลยบ้านนี่นัดเนี่ย
ดูนะคะ ดูนะคะ ข้างหลังนะคะ FC เนาะ FC นะคะมาจาก ข้างหลังนะคะ
โอ้แม่ว่าเราไปซักเสื้อผ้ากับตาแม่กะ
นะคะ นี่นะคะ
ยังบ่ได้ไปแล้วไปเอิ้น
เสื้อผ้าแฟงกองน้ำบ่ไหลเป็น บ่ต้องว่าดอกสักมือ
น้ำปลาไหลใช่ไหม นะคะ
ป้าหนูน่าจะโทรแล้วนะคะ
นี่นะคะ
ไม่รู้ค่ะไม่รู้ว่าคนเรื่องอะไรนะคะต้องรอ
ไป
รอเขาค้นเสร็จแล้วเราค่อยสรุปนะคะเนาะ
ค้นไปโลด
นะคะรอให้คนเสร็จนะคะเดี๋ยวเขาก็มาหลังบ้านนะคะ
นี่ค่ะน้าต่ายกลับมาจากกรีดยางนะคะ
นะคะเราปะ
น้าต่ายกลับมาจากกรีดยางก็เลย ทำไมรถจอดเยอะแท้
นะคะ
ก็เลยจอดมาจากกรีดยาง
อ๋อประมาณว่าเขาจอดเราก็จอด
อันที่จริงก็ไม่ใช่เชิงว่าจอดกำลังจะเก็บของกลับมาแล้วพอดีนะเสริมดูโทรศัพท์เห็นไลฟ์สดของพี่เสือ
อ๋อ
นี่นะมัน
ตรงนี้เราจะซักเสื้อผ้า
แต่
เราจะมีไอ้ที่ซัก
เป็นเครื่องหรือเปล่าแม่
ถ้าเป็นเครื่องหยอดเหรียญประมาณ 20หรือ 40
แต่หนูเห็นเขามาตั้งแต่ตี 3แล้วหนูก็มา
40 แสดงว่าถังใหญ่
แต่หนูเรียกลุงไม่ตื่น
ค่ะ
มาตั้งแต่ตี 3แล้ว
ที่บ้านน้ำไม่ไหลก็ต้องเอามาซักที่นี่
มาจอด บ้านนี้มาอยู่บ้านนี้ มาอยู่บ้านนี้
โอ้
แล้วก็มี
โห
ปิดเสียงกันดิ
เดี๋ยวปิดเสียงก่อนนะคะ FC ทุกท่าน
แล้วก็มีตามรถนะเมื่อวานเนี่ยคันสีดำมาตามอยู่
ถ้าก็ว่าไปแล้ว
รถสีดำค่ะ คันนั้น
แล้วก็อย่าไปใส่ใจ
ตาม
เก๋ง
รถเนี่ยรถที่จอดอยู่หน้าบ้าน
อ่ะหุ่นล่ะ
นะคะนั่นน่ะ หนูก็เลยบอกลุงจิมมี่เมื่อคืนเนี่ยไม่เชื่อถามลุงจิมมี่
อันนี้เราถ่ายแบบอะไรครับแบบ YouTube เลยใช่ไหมเนี่ย
ตามลุงตั้งแต่เมื่อวานแล้ว
แม่ก็ยูทูบของเขา
จอดอยู่บ้านพ่อเบนน่ะ
ก็ไปถ่ายดำไร่ดำนาให้เขาดูนี่
แล้วพ อลุงออกไปใช่ไหมกับลุงจิมมี่วิ่งปูตามอีก หนูก็เลยว่าจะบอกแต่
เด็กแก้วอาสา
ไม่ได้บอกกับป้าบอกกับลุง แต่บอกกับลุงจิม ตั้งแต่เมื่อวานแล้ว
เดี๋ยวเปิดเสียงครับแป๊บนึง
เดี๋ยว
เครื่องนี้อยู่หลังบ้าน
เขาก็มาหลังบ้านเนาะ
เดี๋ยวคุยกับแม่ผู้ใหญ่แป๊บ
ได้ค่ะ
ปิดเสียงก่อนแป๊บนึง
ปิดกันเด้ออันนี้ก็
เอาปิดก่อนนะคะปิดก่อนเอาปิดเสียงตายจะพาไป
พี่นัทไม่เคยดูเดี๋ยวจะพาพี่นัทไปดูแม่ผู้ใหญ่รอตรงนี้เด้อ
ใช่ไม่ใช่ เดี๋ยวพี่นัทไปดูก่อนนะคะ น้าตายจะพาไปดูอะไรนะคะ ให้ดูหลังบ้านให้หน่อยเด้อ
ถ่ายด้วยอย่ามัวคุยกันค่ะเพราะว่าหลังบ้านก็คือแม่ผู้ใหญ่กับ
พี่เพชรอยู่
พี่เพชรอยู่แล้วนะคะเดี๋ยวน้าต่ายจะมาดู
พี่เพชรอยู่หลังบ้าน
ข้างหน้านะคะ
พี่เพชรอยู่หลังบ้านนะคะ FC เนาะ นะคะพี่นัทก็อยู่
เดี๋ยวจะฝากช่องไปกับพี่นัทแป๊บนึงนะคะคุยกับน้าเสริมก่อนให้น้าเสริมไปล้างหน้าก่อน
ค่ะ โอเค นะคะสวัสดี FC ทุกท่านนะคะอยู่กับพี่นัท ชาแนลเนาะ นะวีออส ดูหลังบ้านเด้อ นะคะเราก็ ทำหน้าที่นะคะ อยู่รอบบ้านค่ะนะคะอยู่กระจายกันอยู่รอบบ้าน พี่เสือไปหลังบ้านด้วย
ไปดูบริเวณหลังบ้านนะอันนี้กล้องพี่นัทเนี่ย
อยู่นั่นเนี่ยบอก
ลืม
FC ด้วย
กล้องพี่นัทอยู่กับพี่เสือนะท่านนะฮะ
พี่นัทก็จะกระจายกันนะคะ เกิดอะไรขึ้นมีหมายค้นนะคะ FC นะคะ มีหมายค้นนะคะ มาที่บ้านลุงนะคะ มีหมายค้นนะคะมาที่บ้าน นะคะไม่ทราบว่าเรื่องอะไร นะคะ ไม่ทราบว่าเกิดอะไรนะคะแต่เมื่อวานพี่นัทพูดได้นะคะ FC นะคะเพราะว่ามันเกิดมาแล้วนะคะ มีรถสืบนะคะตามลุงนะคะเมื่อวาน นะคะหนึ่งคัน นะคะ เดี๋ยวจะบอกนะคะคันไหนนะคะ นัตตี้โทรบอกชิดหน่อยนะคะ ชิดเหรอนะคะโทรแล้วค่ะโทรไม่ติดนะคะโทรแล้วนะคะเขาไม่ให้นะคะเขาไม่ให้ คนนอกนะคะเข้าไปเลยนะคะ ไม่ตื่นค่ะชิดไม่ตื่นนะคะชิดไม่ตื่นนะคะเขาไม่ให้คนนอกเข้าไปนะคะตอนนี้เครื่องไลฟ์สดหนูนะคะถ้าใครอยากดูหลังบ้านนะคะเครื่องไลฟ์สดพี่นัทอยู่ในช่องพี่เสือนะคะ ฝากเสือพาไปถือไว้นะคะไลฟ์สดพี่นัทอยู่หลังบ้านนะคะ เนาะ ใช่ให้โทรหาไม่ติดนะ ค่ะโทรหาทนายนะคะลุงกับลุงป้าคงโทรแล้วนะคะ FC เนาะนะคะคงไม่มีอะไรนะคะแค่หมายค้นนะคะ อาณาตาย คนไหนนะตาย คนไหน
มาดู
ฝนก็กำลังจะตกนะคะ
คนบ้าน นะคะว่าเข้าได้เฉพาะผู้ใหญ่กับ นะคะ
อ๋อ
ใช่ ไม่รู้เขาค้นอะไร
อืม
นี่ ตาชาญมายังกลับไปแล้วนะเมื่อกี้นี้
ตาชาญไปแล้วตาชาญไปเมื่อกี้เดี๋ยวก็มาตาชาญไปส่งพระ
เพิ่งกลับไปเมื่อกี้นี้ อะไรนะใช่ ค่ะไม่รู้เหมือนกัน
ตอนนี้สถานการณ์หน้าบ้านนะคะ หลังบ้านนะคะ
พี่อ๋อก็น่าจะมาแล้วนะ
ก็มีคนเฝ้าเนาะ
ใช่ไหม
พี่หยอยังไม่เห็น
นะคะ
พี่อ๋อยังไม่เห็นนะ พี่อ๋อมาแล้ว
มาแล้ว
พี่อ๋อมาแล้วแต่พี่ชิดยังไม่เห็น
นู่นนู่นพี่อ๋ออยู่นู่น
อ๋อพี่หยอ
แล้วเข้ามาหมดแล้ว
พี่อ๋อมาแต่พี่ชิดยังไม่ตื่น
ไม่รู้ว่าเขาเรื่องอะไรนะคะไม่รู้
พี่เหน่งมาก่อนเพื่อนนะ
ไม่ได้ค่ะ เข้าไปไม่ได้ป้าเรียกแล้วแต่ว่าคุณบอกว่าให้ คน
สอง
<laughs>
เพราะว่ามาทำอะไรเนาะแอบส่องดูแล้วก็โทรหาพ่อฟื้นเนาะพากันออกไปดูมาถามนะคะ ก็ส่ง เจ้าเบี้ยวนะ